สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา UBS Pest Control จะพามารู้จักกับอุปกรณ์ และเครื่องมือในการกำจัดปลวกว่าเครื่องมือแต่ละอย่างนั้น เหมาะสำหรับกำจัดแมลงชนิดอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลย สำหรับวันนี้มีเครื่องมืออยู่ 4 ประเภทได้แก่เครื่องที่ 1 ถัง B&G เครื่องที่ 2 เครื่องพ่นควันมอเตอร์โบเครื่องที่ 3 เครื่องอัดแรงดันสูงเครื่องที่ 4 ฟอก ขนาดละอองที่เหมาะสมกับแมลงแต่ละชนิด Fine Aerosol Space Spray ค่า VMD 10-30 ไมครอน ใช้กับแมลงบินเช่นยุงหรือแมลงวัน Mist หรือ Coil Fog ค่า VMD 50-100 ไมครอน ใช้ในการพ่นสารเคมีกำจัดแมลงทางการเกษตร หรือแมลงที่มีขนาดใหญ่กว่ายุงแมลงวันบ้าน IRS Indoor Residual Spray ค่า VMD 120-200 ไมครอน ใช้ในการพ่นสารเคมีกำจัดแมลงคลาน หรือแมลงที่มีพฤติกรรมใกล้ชิดกับมนุษย์และที่พักอาศัย การพ่นสารเคมีในการควบคุมแมลง 1. การพ่นแบบฟุ้งกระจาย Space Spray Treatment เครื่องพ่นแบบหมอกควัน Thermal Fog เปลี่ยนสารละลายเคมีเป็นละออง ด้วยความร้อนจากห้องเผาไหม้ Combustion Chamber ถูกส่งผ่านมายังท่อพ่น Thermal Pipe เมื่อสารละลายจากหัวพ่นมากระทบกับความร้อน สารละลายบางส่วนจะเปลี่ยนเป็นละออง และเมื่อละอองกระทบกับความเย็นจากอากาศภายนอก จะเกิดการควบแน่นกลายเป็นหมอกสีขาว การพ่นสารเคมีในการควบคุมแมลง 2. การพ่นแบบฤทธิ์ตกค้าง Residual Spray Treatment เครื่องพ่นแบบละอองฝอย Cold Fog เปลี่ยนสารละลายเคมีเป็นละอองโดยเครื่องกลจะทำการอัดอากาศเข้าสู่ท่อโดยระบบใบพัดหรือโรตารี่ ผ่านท่อลม เมื่อสารละลายจากหัวพ่นมากระทบกับลมที่มีแรงดันสูง ทำให้สารละลายแตกตัวเป็นละอองเล็กๆ สำหรับวันนี้พวกเรา UBS Pest Control ขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้ อย่าลืมไปติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางตามนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ